Aero ที่สุดในทุกโมเดลของ TWITTER เจ๋งที่สุดในทุกโมเดลของ TWITTER เทคโนโลยีสูงที่สุดในทุกโมเดลของ TWITTER ที่มาพร้อมกับระบบเกียร์ไฟฟ้า 3 สุดยอดที่รวมเป็นหนึ่งในโมเดล R15
ครับกลับมาพบกับช่อง LEGO BIKE Channel นะครับ ก็เหมือนที่น้องอุ้มได้กล่าวไว้ในตอนต้นนะครับ ในตอนแรกว่าไอ้สเปคโมเดลตัวนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจ หลาย ๆ รายการกันเลย ก็จะเป็นเจ้าตัว R15 นะครับ ในสเปคใหม่จากทางค่าย TWITTER ตัวเจ้า R15 นี้จะเป็นรถในตระกูล Aero นะครับ ที่มาพร้อมกับชุดเกียร์ไฟฟ้าของ EDS ใน ระบบเกียร์จะเป็น 24 speed ก็จะมาเริ่มที่ตัวเฟรมนะครับ ตัวเฟรมตัวนี้ทางโรงงานเคลมไว้ว่าจะเป็นตัวโมเดลที่ มีความเป็น aero ที่สุด และก็เป็นตัวรถที่จะทำให้ผู้ปั่นปั่นสบายมากที่สุด และก็อยู่บนจักรยานได้นานยิ่งขึ้น จุดที่เด่นชัดในการปรับเปลี่ยนกับเฟรมโมนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว ตะเกียบก่อน เอาเป็นตัวตะเกียบก่อนแล้วกัน ก็จะดูตะเกียบจะดูปราดเปรียวขึ้น aero ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังดีไซน์จุดยึดของตัวแกนล้อหน้ามาใหม่ ก็คือฝังตัวชุดล็อกอีกฝั่งหนึ่งไว้กับตัวตะเกียบเลยนะครับ มันจะแตกต่างจากบางรุ่นนะครับ บางรุ่นก็คือจะตีปลอกทองเหลืองแล้วตีเกลียวไว้ แต่ตัวนี้จะทำออกมาค่อนข้างจะเรียบหรูแล้วก็พรีเมียมกว่านะครับ แข็งแรงกว่า แล้วก็ได้เรื่องของความ aero กว่าอีกนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ก็คือทำสองจุดนี้มาค่อนข้างจะ งานเนียนแล้วก็งานสวยมากๆครับสองจุดแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยจุดตัวล็อกหลักอาน จุดตัวล็อกหลักอานก็ดีไซน์มาใหม่ ก็หลบซ่อนไว้ตรงด้านล่าง หลบปัญหาเรื่องของเวลาเราล้างจักรยานหรือว่าเหงื่ออย่างเงี้ยเข้ามาสะสมอยู่ตรงจุดรับในจุดในรุ่นเดิมๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของ ตัวน็อตล็อกตัวล็อกหลักอานก็จะปรับเปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยมที่ใหญ่ขึ้น โอเค อาจจะได้เรื่องของน้ำหนักที่เยอะขึ้น แต่ว่าจะ ได้ในส่วนดีในเรื่องของเราสามารถเพิ่มแรง torque เพิ่มแรงไขของตัวน็อตได้มากขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้น ตัวเหลี่ยมของน็อตก็จะ มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับคราวนี้ก็คือจบปัญหาเรื่องของถ้าอย่างรุ่นเดิมการใช้ประแจหกเหลี่ยมที่ไม่ค่อยคมอยู่แล้วไปไขทำให้น็อตมีโอกาสรูดเร็วรูดเร็วเสร็จ ตัว ค่าที่จะล็อกกับหลักอาน torque มันอาจจะไม่ถึงตัวนี้แก้ปัญหามาให้แล้วนะครับ ตรงฐานกระโหลกครับดีไซน์มาใหม่เหมือนกัน ตัวนี้โรงงานเคลมไว้ว่า จะ stiff กว่าเดิม แล้วก็ถ่ายกำลังแรงส่งจากลูกบันไดเนี่ยไปยังจุดหมุนต่างๆ ได้ดีกว่าเดิมนะครับ ตรงห้องกระโหลกก็จะดีไซน์มาใหม่หมดจดเลย รวมถึง ตัวองศาของตัวเฟรมที่จะรองรับขนาดสเปคล้อที่เป็น 27 มิล ในอนาคตมันจะมีการใช้งานล้อสเปคนี้เยอะขึ้นนะครับ ตัวเฟรมก็ทำออกมารองรับไว้แล้ว ตัวสเปคขอบล้อที่เป็น 27 ก็จะใช้ยางควบคู่กับ ยาง 728C ก็จะทำให้ตัวทั้งตัวรถแล้วก็ตัวล้อมีประสิทธิภาพและศักยภาพในการทำงานของเขาได้เต็มเกรดของเขานะครับ จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแฮนด์ที่ถูกพัฒนาและดีไซน์มาใหม่ เราจะสังเกตได้ว่าตัวแฮนด์น่ะจะดูพรีเมียมขึ้นสวยขึ้น และที่สำคัญนะครับจะเป็นแฮนด์ที่มีองศาที่ปรับยกสูงขึ้น ยกสูงขึ้นนี่เป็นโจทย์ตรงนี้มันจะไม่ใช่แค่โครงสร้างของตัวแบรนด์ TWITTER เราที่ทำนะครับ คือจริง ๆ แล้วในตลาด ผ่านมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วก็คือหลายๆแบรนด์พยายามปรับ มีมิติของการปรับเปลี่ยนองศาแฮนด์ให้สูงขึ้นให้เชิดขึ้น ส่วนสำคัญก็คือเรื่องของ aerodynamic เช่นเคยครับ ก็คือ มันจะสามารถทำให้ คนปั่นจักรยานเนี่ยสามารถ ทำร่างกายยืดหยุ่นปรับโครงสร้างตัวเองให้มันมีความ aero กับตัวจักรยานได้ง่ายขึ้น คือรองรับในส่วนของการใช้แกนกลางในการ control จักรยานได้ง่ายขึ้น ลดภาระของแขน ที่จะต้องก้มต่ำแล้วก็ค้ำอยู่กับตัวแฮนด์นะครับ ก็เลยเป็นหลายๆแบรนด์ที่มีมิติที่ปรับองศาของแฮนด์ให้สูงขึ้น ตัวฟอร์มองศาแฮนด์เลยมามิติที่ พอมองพอวางขนานพื้นมาเราจะเห็นองศาของตัว stem กับแฮนด์เนี่ยโดนยกโดนเชิดขึ้นนิดหนึ่ง แต่ที่สำคัญผมบอกการันตีได้เลยว่า มันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรายืดหยุ่นร่างกายได้ง่ายขึ้น มาพร้อมกับชุดแหวนรองคอ ที่ดีไซน์มาใหม่ aero ขึ้น แล้วก็ปราดเปรียวดูพรีเมียมขึ้นดูสวยงามขึ้นนะครับ ทั้งตัวชุดแหวนรองคอตัว ปิดตัวเชื่อมระหว่างแหวนรองคอกับตัว stem แล้วก็ ระยะของ stem ที่ให้มาก็จะเป็นสเปค stem ระยะความยาวอยู่ที่100นะครับ แล้วก็ตัวแฮนด์กว้างบน 42 ข้างล่าง 44 นะครับ ที่สำคัญอีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของ จุดยึดบาร์ไฟตรงนี้ก็แก้ไขมาให้แล้ว จากจุดเดิมมันจะมีปัญหาเรื่องของ เขาดีไซน์ฝาปิดไว้ แต่จะยึดตัวบาร์ไฟลำบาก คราวนี้ตัวนี้แก้ปัญหามาให้ผู้ใช้งานใช้งานได้ง่ายขึ้น ขายึดบาร์ไฟก็จะเป็นรูปแบบรางคู่ ตัวนี้ขาบาร์ไฟตระกูลนี้ก็จะมีความหลากหลายในตลาด ก็จะหาติดตั้งได้ง่ายขึ้น มาถึงอีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าตัวหลักอานนะครับ ตัวหลักอานก็ถูกดีไซน์มาใหม่ มองแวบแรกเห็นเลยปราดเปรียวขึ้น ดูเรียวขึ้น แล้วก็น้ำหนักย่อมลดลงแน่นอนนะครับ พร้อมกับดีไซน์หลักอานที่เยื้องหลังนิดนึง มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของ มิติของการยืดหยุ่นร่างกายให้ aero ได้มากขึ้น aero ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวล้อตัวนี้ก็จะเป็นสเปค ขนาดล้อจะอยู่ที่ขอบสูง 35 มิลนะครับ มาพร้อมกับยาง 728 C นะครับ ตัวดุมก็จะเป็นสเปคมาตรฐานของ Retrospect ก็คือ เป็นดุมแบริ่งหน้าหลัง ข้างหลังก็จะ4แบริ่งและ4แบริ่งก็จะเป็นในดุม 2 ในโม่อีก 2 ข้างหน้าอีก 2 รวมแล้วเป็น6แบริ่งที่ได้ความลื่นๆได้ความลื่นไหลตามมาตรฐานของ Retrospect บวกกับตัวดุมที่เป็น ตัวเสื้อเป็นคาร์บอนนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ดุมชุดนี้ค่อนข้างลื่นมากเลยนะครับ ทั้งลื่นแล้วก็เสียงเพราะ ในส่วนของโม่จะเป็นโม่ระบบ 6 กระเดื่อง 6 กระเดื่องรอยต่อ step ในการปั่น การจังหวะการกดลูกบันไดที่ศูนย์เปล่าที่รอรอบขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลงแล้วเพราะมาถึง 6 กระเดื่องเลย เป็นโจทย์งบน้อยแต่อยากได้ล้อคาร์บอน มีอีกหนึ่งโจทย์อีกหนึ่งทางเลือกผมอยากนำเสนอ แบบนี้ ตัวดุมมันมาตรฐานสูง ดุมสวย ดุมลื่น ดุมปั่นสนุก อนาคตทั้งงบน้อย ลูกค้าเพิ่มโจทย์นี้ก็ได้ครับ หาขอบล้อคาร์บอนมาเปลี่ยน แต่ยังใช้ซี่ลวดเดิมดุมเดิมได้ด้วยมาตรฐานดุมของเขาลื่นจริง ลื่นจริงปั่นสนุกจริงจากฐานข้อมูลลูกค้าเก่าๆเราที่เราเก็บข้อมูลจากลูกค้ามานะครับที่หาขอบง่ายด้วยเพราะว่าเป็นสเปคดุม 24 24 หน้าหลัง แล้วก็มาต่อกันที่ชุดเกียร์นะครับ ในชุดเกียร์ชุดขับเคลื่อนของเขาจากค่าย EDS นะครับ เป็นเกียร์ระบบไฟฟ้า พร้อมกับระบบเบรกที่เป็น Full Hydraulic ตัวนี้จะได้ 12 speed นะครับ หรือรวมกับจานหน้าก็จะเป็น 24 speed ในฟังก์ชันเกียร์ของเขา ตัว shifter ก็จะทำงานควบคู่กับระบบเบรกที่เป็นระบบเบรก Full Hydraulic ระบบเบรกน้ำมันนั่นเองครับ แล้วก็น้ำมันที่ใช้ก็จะเลือกใช้ของ Mineral Oil นะครับ service ง่ายดูแลรักษาง่าย แล้วก็ safety เรื่องของการ กัดสีตัว Mineral Oil นี่ก็จะปลอดภัยหน่อย มาดูตัว shifter ตัว shifter ของเขาก็ยังเป็นรูปแบบเดียวกับรุ่นพี่อย่างเจ้าตัว R12 นะครับ ก็คือรูปลักษณ์ดีไซน์ออกมา สวยงามแต่ความต่างต่างกันตรงที่ก้านมือเบรกตัวนี้จะได้เป็นอลูมิเนียม ไม่ได้เป็นคาร์บอนเหมือนตัวรุ่นพี่เขา ต่อมาก็จะเป็นตัวสับจาน สับจานก็จะเป็นของ EDS ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตามด้วยตัวตีนผี ตัวตีนผีก็จะเป็นในรุ่นEDS TX สำหรับเฟืองนะครับ เฟืองก็จะได้ เป็นเฟือง 12 speed ขนาดสเปคก็จะอยู่ที่ 11 32 เป็นเฟือง all round ที่ตอบโจทย์สไตล์การปั่นได้ครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ ความละเอียดของเกียร์ช่วงต้น smooth เหมือนเฟือง racing ยังมีแล้วก็ยังมีท่อนปลายบนที่จะ support เรื่องของเฟืองที่ support สำหรับทางชันหรือสะพานอย่างนี้นะครับ เป็นเฟืองตัวเดียวที่ ตอบโจทย์สไตล์การปั่นทำให้รอบขานี่ smooth และเนียนกว่าในสเปคเกียร์ที่มีจำนวนน้อย ด้วยความละเอียดของเขาในช่วงต้นเนี่ยละเอียดละเอียดเหมือนเฟือง racing นะครับการปรับเปลี่ยนมันเลยลดหลั่นในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองแรงเรานะครับ ความละเอียดของเกียร์ตรงนี้ก็จะช่วยให้ step การปั่นของผู้ใช้งาน ปั่นสนุกขึ้นรอบขา smooth ขึ้น ทำความเร็วได้ดีขึ้นตัวแบตเตอรี่เราก็จะดูผ่านจากแอปนะครับตัวแบตเตอรี่ทางโรงงานเคลมไว้ว่าการต่อการชาร์จ1ครั้งมันสามารถ กดปรับเปลี่ยนเกียร์เนี่ยได้ถึง 20,000 ครั้งนี่คือทางโรงงานเคลมไว้ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ในรุ่นเสือหมอบมันจะมีแบตเตอรี่ที่เป็นแบบที่เราจะต้องชาร์จนะครับจะมีอยู่2จุดก็คือตัวสับจานแล้วก็
ว้าว
ของตำแหน่งของตีนผี2จุดนี้จะแยกชาร์จกันนะครับส่วนตรง shifter มันจะเป็นถ่าน CMOS ถ่านเหรียญบาทถ่านกระดุมนะครับจะอยู่ฝั่งละตัวอันนี้เราเดี๋ยวเรามาดู feel การทำงานของเจ้าตัวเกียร์ไฟฟ้ากันนะครับผมเริ่มจากตัวสับจานก่อนตัวสับจาน ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม control ด้านเดียวก็คือ กดย้ำเข้าแล้วก็ย้ำออกนี่จะเป็นการปรับเปลี่ยนเกียร์เดี๋ยวผมลองลดเกียร์ลงครับ จะเห็นความ smooth ของเกียร์เขานะครับอันนี้ยกขึ้น ยกลง ง่ายสัมผัสกดง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะ แล้วก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนตัวตำแหน่งของเกียร์หลังให้ดู ครับ แล้วที่สำคัญนะครับระบบเกียร์ไฟฟ้าของ EDS เขาสามารถกด รูดได้เลย ครับ ได้ step รูดขึ้นรูดลงได้ นะครับ ตัวเกียร์ไฟฟ้าฟังก์ชันการใช้งานง่ายตัวระบบเกียร์ไฟฟ้าก็คือจะมาชดเชยในเรื่องของการดูแลรักษาที่น้อยลง ลดหลั่นเรื่องปัญหาของความผิดเพี้ยนของเกียร์ในโจทย์เก่าที่เราใช้งานไปถ้าเกียร์ไฟฟ้าระบบค่าที่เราเซตแล้วตั้งและจูนไว้ตั้งแต่รอบแรกมันก็คือใช้งานได้ยาวๆเลยมันจะไม่เจอโจทย์ปัญหาเรื่องของสายหย่อนทำให้เกียร์เพี้ยนไปหรือสายตึงทำให้เกียร์เพี้ยนไปหรือสายฝืด สายใช้งานมานานแล้วฝืดวิ่งไม่ smooth อย่างเงี้ยก็จะเจอปัญหาเรื่องของ เกียร์ไม่ smooth เกียร์มีเสียงแฝงเกียร์มีเสียงดังแต่ ทุกปัญหามันจะจบกับความเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้าให้นะครับตัวระบบเกียร์ไฟฟ้าลูกค้าสามารถล้างและลุยได้เลยนะครับ ผมล้างแล้วก็ปรับเปลี่ยนผ่านขั้นตอนของการล้างเต็มระบบแล้วก็คือใช้งานได้ลุยน้ำได้โจทย์ตรงนี้ลูกค้า ใช้งานได้อย่างอุ่นใจนะครับในความเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้าของเขาที่ให้รายละเอียดเรื่องของ อายุการใช้งานของแบตแล้วก็รายละเอียดเรื่องของระบบการสะเทือนหรือขั้วแบตหลวมอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ safety เรื่องของ การลุยกับน้ำตรงนี้พร้อมใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับในเรื่องของกรณีของไปถึงแล้ว ตัวเซตของชุดเกียร์มันเข้าสู่โหมด sleep นะครับมันจะกดการทำงานมันจะไม่ทำงานผมแนะนำให้ลูกค้าเอาตัวชาร์จมาแตะชาร์จตัวอุปกรณ์ก่อน แต่ชาร์จที่ตัวสับจานแล้วก็ตัวสับจานแล้วก็ตัวตีนผี แต่เหมือนเราชาร์จนะครับแล้วก็ ดึงออกได้เลยคราวนี้มันจะทำให้ระบบเกียร์ทำงานได้รวมไปถึงตอนเรา add ติดตั้งเชื่อมสัญญาณบลูทูธนะครับถ้ากรณีค้นหาสัญญาณไม่เจอให้ใช้ตัว สายชาร์จมาแตะที่ตัวอุปกรณ์ก่อน แล้วก็ถอดออกแล้วก็ลองลิงก์บลูทูธมันใหม่ ก็จะทำให้เชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นนะครับครับ โดยรวมในความเป็นน้องใหม่อย่างเจ้าตัว R15 นะครับ ที่มากับชุดเกียร์ 12 สปีดของ EDS ที่เป็นระบบเกียร์ไฟฟ้า เบื้องต้นรายละเอียดผมแนะนำเสนอไปก็น่าจะครบๆก็เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องสีเรื่องไซส์เดี๋ยวให้น้องอุ้มแจ้งให้อีกทีหนึ่ง
มีทั้งหมด 4 ไซส์ 6 สี ไซส์จะมีไซส์ 44 47 50 และ 53 สีจะมีทั้งหมด 6 สีจะได้เป็นสีชมพู สีดำ สีเทาปูน สีขาว สีน้ำตาล และสีเขียว ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 36,900 บาท หากพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะ